ตอนนี้เราอยู่บริเวณถนนวิจิตรสงครามนี่คือถนน สายในสนามกอล์ฟถนนสายในตำบลกระทู้กระทู้ตอนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ตอนนี้ก็ทำให้จราจรก็ติดหนาแน่นจราจรก็ติดเยอะใครที่มาอ่า แยก แคโตก็เลี้ยวซ้ายก็มุ่งหน้าสู่หาดป่าตองขึ้นเขาป่าตองก็ทำให้รถติดหนักมากช่วงเย็นนี้จะทำให้ก็จราจรติดหนัก ถึงหนัก หนักมากในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตเรา วันนี้ลานสดๆบริเวณ เช่นนี้ก็ ถนนวิจิตรสงครามสายใน นี่คือซูจิบนะซูเบซูเบซูเบจิบ ตอนนี้จราจรก็ เคลื่อนตัวได้แล้วนะตอนนี้จราจรกำลังเคลื่อนกำลังเคลื่อน ตัวแล้ว เคลื่อนตัวแล้ว อ่า ตอนนี้ นี่คือบริเวณถนนวิจิตร สงครามตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ตอนนี้บรรยากาศเย็นๆนี้ก็ทำให้รถจราจรก็เริ่มทยอยก็หนาแน่นมากเลยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตใน ในที่ตำบล กระทู้ในอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ก็เดี๋ยวเราจะผ่านหน้าโรงเรียน โรงเรียนวิทยาลัย กระทู้ อ่าโอเค อันนี้ก็โรงเรียนวิทยาลัยในในเทศบาลเมืองกระทู้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต อันนี้ โรงเรียนวิทยาลัย กระทู้ ผ่านที่ว่าที่ทำการอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต อ่านี่บริเวณนี้ผ่านที่ว่าที่การการทำการที่ในอำเภอ กระทู้นะบริเวณนี้อำเภอกระทู้ อันนี้เราจะถึงแยกสี่กอนะสี่กอกระทู้นะแยกสี่กอ กระทู้เลี้ยวซ้ายไปสนามบิน ครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ขึ้นเขาป่าตองกระทู้ป่าตองในจังหวัดภูเก็ต รถติดหนาแน่นมากเราด้านผู้ชมครับก็ด้านซ้ายมือรถจราจรก็ติดเริ่มหนาแน่นมากเลยนะตอนนี้นะด้านที่กำลังขึ้นเขาป่าตองรถเบาบาง รถ เบาเบาบางเยอะเลยนะแต่ว่าขึ้นเขาป่าตองรถ เบาบางเยอะเลยรถจะลงจากป่าตองไปกับกระทู้ทำให้รถติดหนาแน่นมากเลยจากหน้าปั๊มปตทกระทู้นะช่วงนี้รถก็เบาบาง เยอะแล้ว โอเค นี่กำลังขึ้นเขานะกำลังก่อนนะขึ้นเขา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 นะกำลังขึ้นเขานะนี่ปั๊มมันปอทอนะปั๊มมันพอทอกระทูอยู่ด้านซ้ายมือถ้าลงเขาทองด้านซ้ายมือลงถ้าขึ้นมาพอทองอยู่ด้านขวามือ นี่คือสนามยิงปืนนะสนามยิงปืนกระทู้นะนี่คือสนามป้อมยิงปืนกระทู้ กำลังขึ้นเขา ป่าตองนะขึ้นเขาป่าตองนะขึ้นเขาป่าตองนะกำลังขึ้นเขาป่าตองนะ นี่ก็ขึ้นกำลังขึ้นป่าตองขึ้นป่าตองนี่คือนะ ช่างภาพ บันทึกภาพ ขึ้นเขาป่าตองด้วย ระหว่างขึ้นเขาป่าตองกระทู้นะขึ้นเขาป่าตองกระทู้ ขึ้นเขาแล้ว ตรงนี้ก็ป้ายภูป่าตองซิตี้นะป่าตองซิตี้ป้ายป่าตองซิตี้ ถึงหน้า ศาลเจ้านะหน้าศาลเจ้ากันหน้าศาลเจ้าของป่าตองกระทู้นะศาลเจ้าอันนี้ช้างนะ ปานช้าง ในจังหวัดภูเก็ตในป่าตองนะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิต สงสงครามกำลังเข้าเขตในตัวเมืองเทศบาลเมืองป่าตองในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะกำลังเข้าเขตในในเทศบาลเมืองป่าตองแล้วนี่กำลังเข้าเขตจากกระทู้เข้าเขตป่าตองนะตอนนี้ผมกำลังถึงป่าตองนะถึงป่าตองแล้วนี่ถึงแล้วถึงแล้ว รออยู่หน้าวัดสุวัดคีรีวงศ์หน้าวัดสุสุวัดคีรีวงศ์นี่นะบริเวณหน้าวัดนี้ก็ บริเวณเช่นนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อย บ่อยบ่อยครั้งบริเวณเช่นนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งบริเวณเช่นเช่นนี้ กำลังเข้านานาในนี่นะวัดสุวัดคีรีวงศ์นะ ตอนนี้เข้าซอยนาในนะเข้าซอย นาในบริเวณถนนนี้ก็ถนนวิชิตสงครามนะ อยู่ อ่า ก็อยากโดนเลย วิเศษ ถนนวิเศษกับ ยานีนะถนนวิเศษ กับยานีเส้นทางนี้ถนนวิเศษกับยานี ตอนนี้ผู้สื่อตอนนี้เราก็ลงเดินทางมาจากใน ในตำบลตำบลศรีนนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เราอยู่ในเทศบาลเมืองป่าตองในในอำเภอกระทู้จังหวัดปูภูเก็ต บรรยากาศดีๆนะบรรยากาศดีๆเย็นๆนี้ก็ทำให้รถไม่เยอะนะรถไม่เยอะตอนนี้รถน้อยนะทำให้รถน้อยนะจราจรเบาบางลงนะแจ้งว่าจราจรเบาบางลงรถติดไม่เยอะนะรถติดไม่เยอะช่วงนี้นะ เบาเบาบางลงเยอะ เยอะแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็เข้าบริเวณถนน นาในนะถนนซอยนาในนะซอยนาในเราอยู่ที่ตำบลกระทู้ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะนี่คือถนนซอยนาในนะถนนซอยนาในนี้ทำให้จราจรรถติดหนาแน่นมากช่วงเย็นนี้รถติดหนาแน่นทำให้ถนนสายสายน้ำเย็นกำลังปิดนะปิด ปิดอยู่นะถนนซอยถนนสายน้ำเย็นหน้าหน้าว่าที่โรงพยาบาลป่าตองนะถนนถนน สายน้ำเย็นปิดนะปิดอยู่นะปิดอยู่นะยังไม่บริการที่นะปิดยังปิดอยู่เลยนะทำให้รถจะมาถนนสายน้ำเย็นให้หลีกหลีกเลี่ยงให้เข้าถนนสายซอยนาในหรือว่าถนนริม หน้า ถนนสุด หรือว่าหรือว่าถนน กิริวงศ์ หรือว่าจะเข้าถนนนาในได้นะเอาไว้แยกแยกสองเส้นเส้นสองเส้นทางนี้ใครที่จะมา ว่าใครที่จะเดินทางไปถนนสายน้ำเย็นยังไม่เปิดที่นะยังยังไม่เปิดที่ เอาไว้เข้าถนน กิ กิริวงศ์หรือว่าถนนริมหาดป่าตอง หรือว่าถนนสาย นา นาใน ตอนนี้ผมอยู่ถนน ซอยนาในนะนี่คือซอยนาในนะนี่คือซอยนะซอยนานี่ซอยนานะซอยนานะนี่คือซอยนะซอยนาในนี่คือซอยนาในนะซอยนาแม่ขายซอยนี่ร้านทองนะร้านทองร้านทองเยาวราชนะนี่ถนนซอยนาในนะเป็นร้านทองมากเลยนะ ตอนนี้ตัวช่วงเย็นนี้ก็ทำให้จราจรก็เริ่มเบาบางคันแล้วตอนนี้นะรถติดรถรถติดไม่เยอะนะรถติดก็ไม่ค่อย เยอะแล้วทำให้รถติดเบาบางแล้ว ตอนประมาณทุ่มสองทุ่มทำให้รถจราจรติด ติดหนาแน่นนะ สายนี้รถติดสะสมหนาแน่นเลยไปถึงหน้าวัดสือวัด กิ กิริวงศ์อันนี้รถมันน้อยแล้วนี่ นี่คือถนน สายนา นาในในในตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต บรรยากาศสดๆในวันนี้ก็เย็นนี้ก็ทำให้รถไปก็เยอะนะสายสายในสายในนี้รถรถไม่เยอะนะทำให้รถไม่เยอะสายในนี้ไม่รถน้อยนะรถเป็นน้อยช่วงช่วง ก็ช่วงนี้ทำให้จราจรก็คล่องตัวเยอะเลยตอนนี้นะท่านนะทำให้จาทำให้ก็ทำให้ก็จราจรคล่องตัวเยอะเยอะเยอะเลยถนนสายในนี้ก็มีร้านผับร้านอะไรร้านคาราโอเกะอะไรมีครบวง วง วงจร <laughs> นี่คือสายนาในถนนสายนาในน้ำเย็น นี่คือหลายร้านที่เปิดเปิดอยู่นะ ให้ให้กับบริบริการกับนักท่องเที่ยวนักต่างชาติที่มาเที่ยวในจังหวัด ภูเก็ตนะผมขอแนะนำให้เที่ยวก็สายนาในนะเที่ยวนั้นมีหลายร้านนะมีหลายร้านมีผับมีอะไรมีร้านนู้นร้านนี้หลายร้านมีร้านอบนวดอะไรก็เที่ยวกันเยอะไม่ไม่ต้องไปเที่ยวซอยบางลาก็ได้ให้ที่มาเที่ยวสายนาในให้มาทยอยเที่ยวสายนาใน ก็ได้นะสายนาในก็น่าเที่ยวกันนะก็น่าเที่ยวน่าอะไรเหมือนกันก็ นี่คือสายนาในก็น่าเที่ยวกันนะก็ ทุกร้านทุกอะไรก็น่าเที่ยวมาเลยนะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะในเทศบาลเมืองป่าตองนะ ก็น่าเที่ยว ตอนนี้ผมงานสดๆผมอยู่บริเวณสาย นาใน ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ผมได้ลงพื้นที่สายนาในนี้ก็เมื่อก่อนก็ทำให้จราจรติดหนัก ถึงหนักมากตอนนี้ก็ทำให้รถเคลื่อนตัว ไปช้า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 ก็ให้ถึงจุดหมายปลาย ปลายทาง นี่คือสายนาในนะสายถนนสายนานา นาในในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ ดูนะ นี่คือสายนาใน นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะในเยอะที่สุดในเทศบาลเมืองป่าตองนักท่องเที่ยวรองมาจากอำรองจาก อำเภอเมืองนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวใน ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้ในจังหวัดภูเก็ตนะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเดือน เดือนละไม่ต่ำกว่าสองแสนกว่าคนที่มาเที่ยวตัวเมืองเทศบาลเมืองป่าตองสองแสนกว่าคนแล้วก็ตัวเมืองภูเก็ตนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ตประมาณหนึ่งแสนเจ็ดแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่ากว่าคนเอง นี่มาเที่ยวภูเก็ตมาเที่ยวเนี่ยในภูมาเที่ยวที่ป่าตองนักท่องเที่ยวก็ประมาณสองประมาณสองแสน ต่อ ต่อคนทำรายได้ให้ตัวเทศบาลเมืองป่าตองได้ประมาณ สิบสิบล้านบาท ต่อเดือน ตอนนี้ ผมกำลังถึงวงเวียนไข่มุกนะวงเวียนไข่ ไข่มุกนะอยู่วงไข่มุกอยู่เวียนไข่ไข่มุกนะเวียนไข่มุกแล้วนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับประธานสถานีแห่งความงานสดๆในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะ สวัสดีครับ